สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมขอบคุณทุกท่านที่มาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็มากดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับใน TikTok แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Death เข้ามานะครับไพ่ Death ที่นี่หมายความว่าคนที่เคยเดินจากไปเนี่ยนะครับ การพรากการจากลาการตายการเหมือนกับสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยจะเห็นภาพของคนหนึ่งเขาหยิบยื่นดอกไม้กลับมาหาคุณ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลช่วงนี้เหมือนรักนำพาให้คุณสองคนมาเจอกัน ความรู้สึกดีๆจากคนที่เคยเดินจากเคยเลิกร้ายกับคุณไป กลับมาเพราะความรักกลับมาเพราะหัวใจ กลับมาเพราะความรู้สึกที่มีต่อกันนั่นเองครับ ชั้นไพ่ Death ที่หมายความว่าคนรักของชาวราศีตุลหรือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลช่วงนี้เรื่องความรักเนี่ยวันที่ 15-30 มิถุนายน เริ่มมีความรักดีๆเข้ามาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักที่ดีจากการสูญเสียจากการเสียใจ เริ่มกลับมาฟื้นคืนชีพ เริ่มกลับมาฟื้นชีวิต เริ่มกลับไม่รับดอกไม้หมายความว่าได้รับความรักสิ่งดีๆยื่นมาให้นะครับหรือ Death หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงจากคนที่เคยสูญเสียความรักแย่ๆเคยร้องไห้เคยเสียใจเนี่ยมีคนเอาความรักมาให้คุณมีคนเอาความรักแท้เนี่ยมาให้กับคุณ โดยที่ไม่คิดเลยว่าจะเดินจากคุณไปหรือยอมพ่ายแพ้หรือยอมเสียคุณไปอีกแล้วอะผมเลยนะพลังงานของชาวราศีตุลย์หลายท่านเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่ายังเจ็บหรือเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่ ไปที่2จะเห็นภาพของพระราชาถือถ้วย หรือ King of Cup เข้ามาครับ เป็นพลังงานของคนรักของชาวราศีตุลที่มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเห็นคุณค่าคุณ ก็เลยเหมือนกับมีคนรักที่อยากจะกลับมารักษาดูแล ชาวราศีตุลหลายท่านก็เลยมีความรักที่คนรักตอนนี้เหมือนกับอยู่กันเพราะรักนะ อยู่กันเพราะรู้สึกถึงความรักอยู่กันเพราะห่วงใยดูพันด้วยของใจล้วนๆแล้วนะ และ King of Cup หมายความว่าการพยายามรักษาดูแลและเห็นคุณค่าความรักของคุณ ก็เลยตอบว่าคนรักที่เคยทำร้ายหรือจากไปหรือเปลี่ยนแปลงไปหรือชาวราศีตุลเจอความรักแย่ๆมาเนี่ยมันเหมือนกับไพ่ของการเปลี่ยนแปลงจากรักที่มันเคยเสียเคยจาก เคยเสียใจเป็น King of Cup เริ่มมีความสุขกายสบายใจ เริ่มมีความรักดีๆ ใครที่ถูกคลื่นซัดหมายความว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆมีปัญหาทะเลาะกัน มีปัญหามรสุมวุ่นวายช่วงเนี้ย คนรักจะเหมือนกับจับมือกันไป คนรักจะเหมือนกับมีความรู้สึกดีๆ ให้รักนำพาให้รักนำทางมาเจอกันนะ ก็เลยตอบว่าพลังงานของ King of Cup หมายความว่าคนรักของชาวราศีตุลช่วงเนี้ยเริ่มกลับมาสัมผัสถึงความรัก เริ่มกลับมารู้สึกรู้ตัว เริ่มกลับมาหยิบยื่นความรัก กลับมาหยิบยื่นสิ่งดีกลับมารู้สึกถึงความรักของคุณแล้วนะ แต่ Death กับไพ่ The King of Cup หมายความว่าต้องใช้ความรู้สึกนำพานะ ต้องใช้หัวใจนำพา ต้องใช้ในการความรู้สึกในการตัดสินใจดีๆนะ เพราะพลังงานของไพ่ใบต่อมาเนี่ยจะเห็นภาพของ King of Pentacles เข้ามาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักหรือเดินจากไปเนี่ยหรือมีปัญหาความรักกับคนรักนะครับ King ถือเหรียญหมายความว่าคนรักของคุณอาจจะไปเลือกสิ่งอื่น มองผิดมองไม่เห็นคุณค่าคุณในวันนั้น ในวันที่เป็นไพ่ Death ครับ ในวันที่เขาเคยทำร้ายคุณเคยเปลี่ยนไปเคยจากไปแต่ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาเปลี่ยนแปลงในการถือดอกไม้ถือเหรียญถือถ้วยเข้ามาหาคุณนะครับ3ใบนี้เลย ถือเหรียญถือถ้วยถือดอกไม้เข้ามาหาคุณ ก็เลยตอบว่าคนรักที่เลยเลิกลาหรือจากไปช่วงนี้มีการกลับมารักษากลับมาเห็นคุณค่ากลับมารู้สึกถึงความรักของคุณนะเขาอยากจะกลับมารักษากลับมาคืนดีอยากจะให้หัวใจของเขากับคุณเนี่ยกลับมานำพาเจอกันอีกกลับมารักษากันอีกกลับมาคืนดีกลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดเคยเสียกันไปครับก็เลยนะว่าความรักของชาวราศีตุลช่วงนี้ มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยรักและเห็นคุณค่าคุณมีใครสักคนหนึ่งที่พยายามจะแบบดูแลคุณรักคุณด้วยความจริงใจใครที่มีปัญหาคนรักที่รักกันดีอยู่แล้วเนี่ยและมีปัญหากันเนี่ยก็จะผ่านเรื่องราวร้ายๆไปด้วยกันด้วยรู้สึกที่ ทิ้งถือเหรียญด้วยความอดทนด้วยความเข้มแข็งด้วยการที่เขาจะรู้สึกว่าเขาจะกลับมาทำให้ดีขึ้นเขาจะกลับมาทำให้มันมั่นคงมากขึ้นก็เลยมีพลังงานของความรักของชาวราศีตุลที่เป็นไพ่5ถ้วยเข้ามาครับอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักที่ผ่านมาความรักที่เคยจบเคยเลิกลาไปที่คุณเคยผิดหวังผิดพลาดกับความรักที่เคยเป็นนางเงือกเคยเป็นรักแท้เคยยอมเอาหัวใจไปให้สักคนหนึ่งแต่ได้ความผิดหวังกลับมาได้ความเสียใจกลับมาจากนี้ไปคือ King of Cup 5ถ้วยสิ่งที่เคยผิดหวังผิดพลาดไปเนี่ยชาวราศีตุลจะเจอความรักที่มีคุณค่ามีความรักที่ดีกว่าเดิมใครที่ไม่กลับไปหาคนเก่า ไม่ผิดนะเพราะจะเจอความรักที่มันมีความอบอุ่นใจมีความรักความมั่นคงการเติบโตการเป็นผู้ใหญ่รักกันยิ่งใหญ่มากขึ้นรักกันมั่นคงมากขึ้นรักกันมากขึ้นนะครับรักกันเหมือนกับมันคือความรักที่มันเหมาะสมกันนะไม่ใช่อยู่กับความรักเก่าที่เคยรักเคยเสียใจเคยผิดพลาดแต่กลับมาเนี่ยก็กลับมาดีในช่วงแรกๆแต่สุดท้ายก็เป็น5ถ้วยกลับมาก็เจ็บตั้งกี่ครั้งกลับมาก็เสียใจตั้งกี่ครั้งแล้ว ฉะนั้นไพ่5ถ้วยกับไพ่เดทไปนี่หมายความว่าชาวราศีตุลใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยถ้าคุณไม่กลับไปคุณจะเจอความรักหรือหลายคนเจอความรักที่อยู่แล้วในตอนนี้แล้วนะ มันเหมือนกับถ้าเราไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจเราไม่เคยผิดหวังไม่เคยร้องไห้เนี่ยวันนี้เราอาจจะไม่เจอสิ่งดีไม่เจอความรักไม่เจอการที่มีความสุขกายสบายใจแบบนี้ก็ได้ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ของชาวราศีตุลหลายๆท่านเนี่ย5ถ้วยแค่อยากจะบอกคุณว่าเก็บความผิดหวังมาเป็นกำลังใจเก็บความเสียใจเก็บความรังทุกข์ที่มีเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันไม่ให้ท้อใจอ่ะเพราะมันจะผ่านพ้นมันเวลาจะผ่านสิ่งที่เจ็บเดทผ่านคนตายผ่านคนที่มันเหมือนกับมองเราเป็นของตายมองเราไม่ดีหรือว่าคนที่อาจจะเป็นครอบครัวเนี่ย ไม่ต้องอยู่กับเราหรอกไม่ต้องมีกันหรอกให้เขาไปตามเดทเถอะ ให้เขาไปอยู่สิ่งที่เขาอยากจะเลือกเถอะถ้าเขาไม่เห็นความรักแท้ไม่เห็นความรักษานะแต่พลังงานของไพ่ The Judgment หมายความว่าชาวราศีตุลท่านเนี่ยช่วงนี้มีการสื่อสารหรือว่าสิ่งที่พิเศษที่เกิดขึ้นกับคุณอยากจะบอกคุณว่า The Judgment การปัดเป่า การอวยพรนะครับช่วงนี้ชาวราศีตุลก็เลยมีพลังงานของการที่ The Judgment คือมีคนรักเข้ามาปัดเป่าเข้ามาช่วยเหลือเข้ามานำพาการเงินการงานการเป็นครอบครัวการเยียวยาการรักษาความทุกข์ใครที่มีความทุกข์หรือปัญหาเรื่องชีวิตเรื่องการเงินการงานอยู่เนี่ยจริงๆแต่หลังพฤษภาคมก็เริ่มดีแล้วหลายคนจะดีถึงช่วงประมาณนี้มิถุนายนถึงตุลาคมเลยนะภายใน5ปีขอโทษภายใน5เดือนหรือ6เดือนหลังปี2018นี้ ฉะนั้น The Judgment หมายความว่าการผ่านสุริยุปราคาผ่านจากเงามืดผ่านจากการโดนของผ่านจากการชั่วร้าย ไปเจอสิ่งที่มีความสุขไปเจอแสงสว่างไปเจอแสงอาทิตย์ไปเจอความรักที่มันอบอุ่นชุ่มชื้นเติบโตนะครับทรงพลังมีหัวใจ และ The Judgment หมายความว่าการพบเจอพลังงานดีๆข่าวดีกับชาวราศีตุลที่มีโอกาสพบเจอคนรักผู้ใหญ่ใจดีการเงินการเฉลิมฉลอง Eight of Pentacles นิดนึง โชคลาภเงินทองชื่อเสียงยศเกียรติยศบุญบารมีตอนนี้มีมากๆเข้ามาหาคุณแล้ว ฉัน Eight of Pentacles หมายความว่าผลงานผลกำไร นะครับโชคลาภกำไรเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยชื่อเสียงอะไรประมาณนี้เลยทำให้ชาวราศีตุลในท่านช่วงนี้ เห็นไหมคิงถือเหรียญก็1เหรียญนะ มีคนนำพาเงินทองมีคนนำพาความรักความมั่นคงคุณค่าของชีวิตการมีบุตรการแต่งงานการมีความรักที่อบอุ่นหัวใจประสบความสำเร็จเข้ามาหาคุณแล้วก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลเลยว่าใครก็ตามที่อยู่ในความมืดความเสียใจความผิดหวัง เพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักหรือเลิกลาคนรักเนี่ยคุณไม่กลับไปชีวิตคุณจะสำเร็จและมีคุณค่าอยู่ตรงไหนแล้วมีคุณค่าอยู่ตรงไหนแล้วดีมีความสุขอยู่ตรงนั้นดีกว่าไม่จำเป็นต้องอยู่กับความเจ็บความทุกข์ไปตลอดชีวิตหรือความล้มเหลวความเสียใจถ้ากลับไปแล้วไม่เหมือนเดิมถ้ากลับไปแล้วทุกข์ถ้ากลับไปแล้วเขาก็ยังทำร้ายเราอยู่เขาไม่แก้ไขอยู่เนี่ยแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นเดทกับไพ่5ถ้วยอ่ะมันไม่ควรจะเอารักแท้ไปให้กับใครสักคนที่ไม่เปลี่ยนยังไงก็ทำเลวยังไงก็ทำชั่วยังไงก็ทำผิดกับเราไม่เลิกไม่ลาไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Knight of Pentacles เข้ามาครับชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่15ถึง30มิถุนายนจนถึงปี2018หรือตุลาคมวันที่ปีเกิดคุณเนี่ย อัศวินถือเหรียญหมายความว่าการพบเจอความสุขความสำเร็จชีวิตคุณมีพบเจอความรักที่มีคนเอาความรู้สึกดีๆมาให้เติบโตไปด้วยกันเริ่มสร้างเริ่มอะไรขึ้นมาได้เริ่มตั้งตัวได้แล้ว ทำให้ดวงชะตาการเงินการงานเนี่ย โดดเด่นเช่นกัน ชาวราศีตุลช่วงนี้ก็เลยมีโอกาสได้รับเงินก้อนกับโบนัสตั้งแต่มิถุนายนจนถึงตุลาคมหรือไม่เกิน2568ได้แน่นอนเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผลกำไรผลงานเด่นชื่อเสียงเงินทอง ทำให้อัศวินถือเหรียญหมายความมีคนรักเข้ามาเห็นคุณค่าเข้ามาช่วยส่งเสริมบุญส่งเสริมดวงส่งเสริมบารมีอ่ะคบกับใครแล้ว มีความสุขมีคุณค่ามีความเจริญก้าวหน้าควรจะมีความรักแบบนั้นควรจะมีการเป็นครอบครัวควรจะมีการสร้างชีวิตสร้างอนาคตมีบุตรแต่งงานเสริมดวงเสริมโชคลาภเสริมบารมี ไม่ใช่อยู่ความรักที่กลับไปก็เจ็บกลับไปก็ทุกข์กลับไปแรกๆก็ดีหลังๆใหม่ๆก็รัก แต่เดทเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วเขาเป็นคนที่มันกู่ไม่กลับแล้วเขาเป็นคนที่นอกใจโกหกทำผิดเล็มชั่วโดยที่ทำแบบกู่ไม่กลับอะนะครับฉะนั้นไม่ควรกลับไปหาความรักที่มันตายไปแล้วหรือว่ามองเราเป็นของตายมาก่อนเจ็บเจียนตายไปก่อนอย่ากลับไปอีกนะครับไพ่ใบต่อมาก็เลย Eight of Wands นะครับชาวราศีตุลย์ท่านผมแนะนำแบบนี้เลยว่าใครที่กำลังมีความสุขหรือมีความงานหรือความรักช่วงนี้ วันที่ 15-30 มิถุนายนเนี่ยเรื่องของความรักหนึ่งไม้เท้าเลย จะอยู่กับแบบอะไรนะกระไม้ยอดทองกระบองยอดเพชรอ่ะ จะเหมือนกับเจอความรัก ความมั่นคงในชีวิตสิ่งดีๆในชีวิตชาวราศีตุลไม่ต้องกลับไปเสียใจหรือผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมาครับเพราะปัจจุบันชีวิตคุณมีความรักที่ดีแล้วอยู่กับปัจจุบันอย่างตื่นรู้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินโฟกัสเรื่องความรักดีๆคุณเลือกไม่ผิดหรอกถ้าเกิดเราไม่เลิกถ้าเกิดเราไม่เคยเจ็บวันนี้เราอาจจะไม่มีการงานการเงินแบบนี้ก็ได้นะ ชั้น Eight of Wands 1เหรียญนะครับและ Eight of Pentacles เนี่ยมันเป็นพลังงานของชาวราศีตุลที่ทำนายเลยว่าเรื่องความสำเร็จเรื่องของความรัก คุณจะพบเจอความรักที่วิเศษเหมาะสมมั่นคง สร้างครอบครัวสร้างอนาคต หลายคนมีโอกาสมีบุตรแต่งงานมั่นหมาย คนรักสายเปย์สายบุญอุปถัมภ์ส่งเสริมดวงที่ผมพูดไป ดวงการงานโดดเด่นการเงินโดดเด่นครับหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีแล้ว หลุดพ้นจากสิ่งที่มันแบบหลายๆอย่างที่มันผ่านมาช่วงปี 2 ปีก่อนหน้านี้ 5 ปีก่อนหน้านี้ เคยแย่เคยจมเคยหลุด เคยต่ำเคยอยู่สิ่งที่ไม่ดีจากนี้ไปเห็นไหม จะมีแต่พระอาทิตย์ดวงทองคำเงินทองไหลมาเทมาดวงบริสุทธิ์ดวงแสงสว่าง บันเกิดขึ้นกับคุณนะครับชั้นพลังของไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ3ถ้วยหรือ Three of Cups ช่วงนี้ก็เลยแนะนำว่าให้รักนำพาหัวใจให้ใช้หัวใจนำทางให้ใช้ความรู้สึกหรือหัวใจใช้รักแท้ ใช้หัวใจนำทางของเรานั่นแหละ ชั้น3ถ้วยคือการพยายามมีความสุขกับสิ่งที่มีโฟกัสสิ่งที่เรารักษาได้โฟกัสกับสิ่งที่หัวใจมันนำพาเราอะอย่าไปอยู่กับความรู้สึกที่มันล้มเหลวหรือความเสียใจ Three of Cups ก็ทำนายว่ามีโอกาสพบเจอความรักใหม่ๆสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆกลุ่มสังคมความสัมพันธ์คนเข้ามาส่งเสริมช่วยเหลือการยามิตรที่ดีคนรักคนรอบข้างให้การสนับสนุนให้การยอมรับ เราก็ต้องใช้หัวใจใช้ความเมตตากรุณา ใช้ความรู้สึกที่เป็นเหมือนกับ เป็นคนที่กล้าหาญและมีเมตตานะครับด้วยนะ เช่นไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาบอกชาวราศีตุลย์ท่านว่า Queen of Cups หรือราชีถือถ้วยครับคุณจะได้รับพรอันประเสริฐคุณจะได้รับสิ่งที่คุณคาดหวังตั้งใจสมหวังดังใจปองวันนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นไม่ไหวคาดหวังแล้วเหมือนกับยังว่างเปล่า นั่งอยู่ริมทะเลอยู่นั่งดูท้องฟ้า ปล่อยไปตามดวงชะตาใช้หัวใจในความรู้สึกใช้จิตใจใช้พลังใจใช้กำลังใจของเราในการดำเนินชีวิตสิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งใจตั้งเป้าจะเกิดผลกับคุณคุณจะพบเจอความรักที่คุณรอคอยหรือพบเจอคำทำนายดวงชะตาที่ผมทำนายให้ หลายคนพิมพ์ Queen of Cup น้อมรับขอน้อมรับคำทำนายผมจะพิมพ์ไปเลยว่าขออวยพรครับนี่ผมก็อ่านแล้วก็พิมพ์ทุกคนนะครับก็ไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาครับเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีตุลย์ท่านเลยว่า Sensitive การใช้หัวใจการใช้ความรู้สึกนำพาชีวิตที่ดีอยู่กับสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหัวใจมันมีความรู้สึกมันแบบได้รับความรักการดูแลการช่วยเหลือ นะครับชุ่มชื่นหัวใจ ใช้หัวใจใช้ความเมตตาใช้ความรักนะครับอันที่อยู่แล้วมีความสุขรู้สึกได้รับความรักก็อยู่กับสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ารักสิ่งเหล่านั้นแต่ได้ความเจ็บปวดความเสียใจหรือเขากลับมาทำเลวกับเราซ้ำๆเนี่ย คุณไม่กลับไปก็ไม่ผิดนะ ฉะนั้นคนรักของชาวราศีตุลที่เลิกราหรือจากไปถ้าเกิดเขากลับมาหาคุณเซนซิทีฟครับใช้หัวใจนำพาให้รักนำทางมาเจอกันถ้าคุณยังรักเขาอยู่คุณก็กลับไปแก้ไขกลับไปรักกันมากกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ากลับไปแล้วเจ็บไม่ไหวแล้วจะเยียวยาไม่ไหวแล้วจะรักษาเกินเยียวยาแล้ว ก็กลับมารักษาตัวเองก่อนกลับมารักตัวเองก่อนกลับมาโฟกัสอย่างที่ผมพูดไปตามดวงชะตาคำนี้ก่อนมันไม่ผิดนะ ขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ